สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสายล่าทุกๆท่านครับผม เช้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งงานนะครับ เป็นงานพานท้ายนะครับผม อันนี้เป็นไม้มะข่า เพิ่นสั่งแต่ท้ายอย่างเดียวนะครับ สั่งแต่ท้ายอย่างเดียวก็สิได้ประมาณนี้ งานดิบหรืองานสุกนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นงานสุกนะครับ เป็นงานที่พร้อมเอาไปใช้งาน พร้อมที่สิเอาไปทำสีครับผม เพิ่นสั่งเซาะร่องนะครับ ไม้มะข่างามๆ ยึดกำคอ ยึดท้าย ซับท้ายเรียบร้อย ซับท้ายนี่เป็นไม้สาทรครับผม ส่วนซับกำคอนี่เป็นไม้ประดู่ ส่วนตัวท้ายนี่เป็นไม้มะข่าลายงามๆครับ แผ่นนี้เลยครับพี่น้องนี่ ตัดออกมาแล้วได้ประมาณแปดพานท้ายครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เฮ็ดขึ้นมานะครับ ลายงามมากเลย แล้วก็มีจุดเด่นอีกนิดนึงสำหรับท้ายนี้นะครับ คือเป็นการต่อกระโจมมือ โดยใช้ไม้สาทรครับผม นี่ลายงามๆเลย พร้อมเซาะร่องครับ งานเจ้านี้นะครับ แอดไลน์ผมเข้ามานะครับ สั่งทางไลน์ งานผมจะเป็นงานมือ งานที่ใช้ความละเอียด แล้วก็ใช้เวลาครับผม รอได้ก็คืองานก็ประมาณนี้เลยนะครับ ความเนียนความละเอียด เพิ่นรอโดนครับผม ผมแถมโกงไก่ให้เพิ่นนำเจ้านี้นะครับ รอโดน เนื่องจากผมไปเก็บงานเก่าอยู่ แล้วก็อยากสิบอกพี่น้องว่าเป็นงานเสริมผมนะครับ ผมบ่ได้มีเวลาเบิดมื้อเบิดเว็นมานั่งเฮ็ดพานท้าย เฮ็ดหน้าไม้ยิงปลานะครับ เฮ็ดแค่วันหยุด แล้วก็ยามมื้อแลง อันนี้คืองานราคา 900 บาทนะพี่น้อง พานท้าย 700 เซาะร่อง 200 รวมเป็นค่าจัดส่งพร้อมครับ ส่วนงานดิบคืองานแบบนี้นะพี่น้องนะ นี่ งานดิบคือสิขัดคือกัน ขัดละเอียดคือกันนะครับ ขัดพานท้ายละเอียดคือกัน เพียงแค่ว่าบ่เซาะร่องนะครับ นี่ ไปเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่คืองานดิบ อันนี้ผมบ่ทันได้เฮ็ดให้ซื่อนะครับนี่ ผมบ่ทันได้ขัดข้อให้ซื่อ ขัดข้อแบบตัวนี้เลยนะครับ นี่คืองานดิบ ขัดละเอียดแบบนี้ให้ แต่ว่าบ่ได้เซาะร่อง นั่นคือความหมายคำว่างานดิบของผม ก็ที่สิบ่อยากรับงานเทื่อก็คือนี่แหละครับ งานผมช้า เฮ็ดได้เทื่อละหน่อยนะครับ นี่คือ 700 นี่ งานดิบแบบนี้คือ 700 ที่ผมบอกว่าพานท้าย 700 คือแบบนี้นะครับ ต่อซับท้ายให้แบบนี้แหละ คือกัน ขัดละเอียดให้คือกัน ขัดแค่ฮอดข้อนี่นะครับ ส่วนทางกระจกมือนี่เป็นเหลี่ยมไปนะครับ คืองานดิบ งาน 700 นี่คืองาน 900 ในเมื่อเซาะร่องไปปุ๊บนี่ ก็สิบ่ไปเป็นเหลี่ยมนะครับ ผมลบเหลี่ยมให้นะ โค้งกลมใส่กันนะครับ นี่คืองาน 900 บ่รวมกรงไก่นะครับ กรงไก่ต่างหากนะครับ กรงไก่อีก 100 หนึ่ง นี่นะครับ หม่องเฮ็ดงาน กำลังรอขึ้นก็มี รอคิว รอเฮ็ดไปอีก โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานนะครับ ช่างบ้านๆ ครับผม สวัสดีครับ